สวัสดีครับ ผมชื่อนายภัทรพลอินทิพย์ วันนี้จะมาต่อวงจรควบคุม
มันบ้า
วงจรก้านสูบเคลื่อนที่กลับเองโดยอัตโนมัตินะครับ
มันแบบจีเหม็นเนาะ ทำไมผมต้อง overacting ด้วยวะ
ถ้ามันอยู่หมู่มันบอกเหม็นหรอก มันอยากจะรู้มาเดียวบอก
ขั้นตอนแรก
มันก็เหม็นแค่ชีดมปอ
ต่อเข้าวาล์ว
เนี่ย
แล้วก็ต่อสามทางนะครับ
แต่ฮะมันหนีเนี่ย
มันแบบจีเหม็นเอาแต่เลยอ๋อถูกตีหาซื้อไม้กวนอ่ะ
ไม่รอ
กูทิบบาทก่อนหรือวะ ที่ในการ์ดเจ้า
เออกระดาษซักเต็มใส่เลยก็ว่าตากแดดวัน
บอบอซักเพื่อนหาไฟแล้วยิ่งไง อันนี้ไม่ไงนี่พี่พอนี่ส่วนสีชัดเลย
ต่อสามทางอีกตัวนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยกับมันใส่รองเท้ามันก็เป็นธรรมดาก็บ้า
แต่แต่เริ่มประสาทละเริ่มประสาทละ
มันเปลี่ยนตีรองเท้าอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนจีซาปีนะนะ ทำไมทุกคนต้องบูรี่ด้วยวะ
ไอ้ฮะ
ทำไมทุกคนต้องบูรี่ด้วยวะ หาป้าสอนให้ครับบ้าน
ตายแล้ว
หน้าน้อยใจคือหน้าน้อยใจคือ
สามสอง
เอาปอมาโอปอไปได้มา
ต่อเข้าลูกกลิ้งนะครับ
ใช่
เดี๋ยวหาเข้า Shopee สั่งน้ำยาล้างตี
ต่อวงจร
เข้าไลน์แมนเข้าไลน์แมนพี่ครับสั่งกับข้าวเหรอพี่ครับฝากซื้อน้ำยา
ขอสเปรย์นะครับอีกที
เขาว่าถ้าถ้าเปลี่ยนสเปซน้ำหอมชีสมันจะแห้งแต่ก็วันน้ำยา
แล้ว
แต่มันแบบจีเหม็นเหมือนป้า ไปก้าวไปดมหัวครับฮาบอกโคตรเลยอ๋อ
ตามแถวตามแถว
แบ่งๆกันดมไหม
ไปดิ นี่เดียวเทคนิค ไปนี่
บายด้วยหัวใจ เบิร์ดมันบอลใจมุ้ยนี่บอลยูโร ไอ้เหี้ยเพื่อนนะไหม
ผมครับ